สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินข้าว ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้นค่ะ เรามากินเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ร้อนเลยค่ะ ข้าวเพิ่งสุกค่ะ อืม อร่อยค่ะ พ่อทำค่ะ